อะไรวะ อะไร เฮ้ยพี่พี่พี่เฮ้ย ไอ้เล็ก ได้ตัวแล้ว
นำไปนำไป นำไป
เปล่าวะ
ไม่เป็นไรเราไปส่งคนเราไม่ต้องกลัวแต่ มันอาจจะเป็นความหวังให้เราทีนึง มันอาจจะรู้จริงๆก็ได้ว่าน้องอยู่ไหนว่าน้องว่าแอบที่ไหน
ตอนนี้คือ เอาไหมมันลอกอะเล็ก เล็ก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  ดูก่อนมัน ระวังเล็กระวังเล็กระวัง
เด็กอยู่ไหน
ถามแล้วเด็กอยู่ไหนเข็นมันเข็นมัน
บอกกู บอกบอกบอก บอกกู
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราสองคนก็ จะเริ่มเดินทางตามหาน้องต่อทุกคนนะต่อจากคลิปที่แล้วทุกคนซึ่งตอนเนี้ยเรายังไม่เจอวี่แววแล้วก็ตอนเนี้ยเงียบมากไม่เจอใครกลับมาสักคน ไม่รู้เป็นชุมชนร้างหรือเปล่าหรือเป็นหมู่บ้านร้างหรือเปล่าเราไม่แน่ใจทุกคนนะซึ่งตอนนี้เราอยู่กลางลำธารจุดนี้ที่เราเข้ามาเดินข้ามไปรอบแรก
เดี๋ยวมีแผนใหม่คือจะเดินตามน้ำไป เดินตามน้ำเพราะว่าอาจจะมี อาจจะดีกว่าเพราะว่าเราจะได้เดินแบบ เห็นน้องได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมไหมเพราะว่าอาจจะหิวน้ำน้องอาจจะหิวน้ำหรือเปล่า
แบบว่าเอาตรงถ้าเป็นพวกสิ่งมีชีวิตอะเราต้องอาศัยน้ำเป็นหลักใช่ปะถ้าไม่มีของกินในป่าไงหรือว่าไม่ได้พกของน้องไม่ได้พกอะไรไปทุกคน
ใช่
เสื้อผ้ากระเป๋าไม่ได้เอาไปทุกคนนะไปแค่ตัว
บางทีอาจจะไปเจอน้องแบบว่าพักอยู่ตรงริมน้ำก็ได้
ไม่แน่ทุกคนก็เราจะลองเดินตามน้ำขึ้นไปนะก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือไม่เจอแต่ว่าเราขอทำทุกวิธีทางทุกหนทางที่จะทำให้เจอน้องได้เราทำหมดนะ เราจะพยายามถึงให้ถึงที่สุดทุกคนจะไม่ปล่อยให้น้องต้อง อยู่ในป่า ตลอดไปทุกคนเพราะว่าเราไปเจอน้องมาแล้วเราต้องดูแลน้องให้ดีที่สุดแล้วก็ เราไม่รู้ว่าคิดผิดหรือคิดถูกที่บอกเรื่องนี้ไปกับน้องทำให้น้องต้องหนีออกจากบ้าน เพื่อตามหาความจริงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่เราต้องกลับไปตามหาน้องกลับมาให้ได้เพื่อ ความสบายใจของพี่หลายๆคน เอฟ ซี แล้วก็ตัวเราพ่อแม่เราอย่างเงี้ยทุกคนพาทุกคนเริ่มเดินทางตามหาน้องกันต่อทุกคนก็เราเมื่อกี้เราก็พักกินนู่นกินนี่ไปเล็กน้อยนะแต่ก็ไม่ได้กินเยอะมากเท่าไหร่เพราะว่าเตรียมมาแค่พอให้พอแก้หิว ไปพี่ฝากเป็นกำลังใจเราสองคนทีนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามฝากเพจ Facebook YouTube พี่แฟด วี สอง ทีนะทุกคนนะไปเดินทางกันต่อทุกคน แล้วตอนนี้เราก็พยายามเดินตามร่องน้ำนะเพราะว่าเราจะไม่แทบจะไม่ขึ้นบกแล้วตอนนี้คือเปียกคือเปียกทุกคนนะเปียกคือเปียกแล้วนะคือเราไม่กลัวละ เราคิดว่าเราจะเดินตามร่องน้ำไปเรื่อยเพราะว่าถ้าเราไปตามป่าอีกอะไม่รู้ว่าเจอน้องหรือเปล่าทุกคน
มันกว้างเกินไปอ่ะ เราสามารถหลงได้ง่ายๆแต่มันเดินตามน้ำเนี่ยอย่างน้อยก็ มีหวังมากกว่าเพราะว่าน้องอาจจะลงมากินน้ำหรือพักตรงข้างน้ำนะ
ใช่ ซึ่งตอนนี้เราไม่รู้ว่า คนในหมู่บ้านตรงนี้ไปไหนกันหมดนะทุกคนนะ
มันเงียบมันสงบมากเลยมัน
ใช่ นี่เราก็ออกมาอีกอีกอีกฝั่งของหมู่บ้านละเมื่อกี้เราอยู่ฝั่งหมู่บ้านใช่ไหมนี่ก็เดินมาอีกฟากหนึ่งที่เป็นร่องน้ำ
มัน มันมันพามันพาวังเวงไปหมดเลยแบบทำให้เราแบบรู้สึกว่ากลัวขึ้นมาเลย
เล็กฟ้าเริ่มครึ้มแล้ววะ
ถามคนก็ถามคำตอบคำ
คือตอนเนี้ย เราไม่รู้สิ่งที่เราเจอระหว่างทางทั้งลุงที่เราเจอระหว่างทางที่เราถามทางเขาที่พาที่เขานำทางเรามาเขาหายไปไหนแล้วเขายังอยู่หรือเปล่าเราไม่แน่ใจ แล้วก็ ตอนเนี้ยอะไรนะลุงที่เราเจอตรงสร้างบ้านแกก็หายไปหาตัวไม่เจอทุกคนงงมากนะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ อะไร เฮ้ยพี่พี่พี่เฮ้ย ไอ้เล็ก
ได้ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยตัวประหลาดนี่เหรอ
ใช่
ตัวประหลาดที่กูเคยเจอที่ฝั่งนู้นนะที่ที่มันอยู่ฝั่ง อะไรนะอีกฝั่งของป่าฝั่งน้ำตกอะ
ใช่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  เฮ้ย
เฮ้ยแต่ว่ามัน
อะไร
เฮ้ยแต่สีผิวมันเหมือนกันนะเว้ยนี่คอตัวเหรอวะ เฮ้ยแต่เสียง
มันถามว่าตามหาเด็กใช่ไหม
เสียงมันคล้ายกันเลยอะ
เสียงคล้ายกันแต่ว่าสีผิวคนละผิว
สีผิวไม่เหมือนกันนะเขาเขาเจอกันก่อนไหมสีผิวไม่ได้เข้มขนาดนี้ทุกคน
อะไร มันรู้ว่าเด็กอยู่ไหน
มันบอกเหรอ
มันบอกว่าตามหาเด็กใช่ไหมมันรู้ได้ไงวะ
เฮ้ยทุกคน มันบอกอะไรวะ
อยู่ไหน
เฮ้ยตาลโบเลยพี่
มันบอกว่าตามมันไปสิมันบอกรู้เด็กอยู่ไหนมันรู้มันหลอกผมไงหรือว่าจะไปดู หรือมันอาจจะหวังดีกับเราจริงๆวะ
คือตอนเนี้ยเรามันเป็นคอตัวกันที่ผมเจอนะทุกคนนะ คอตัวกันที่ผมเจอฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของป่านะทุกคน
พาไปไหน
เฮ้ยมึงเชื่อมันจริงเหรอ
ไม่เชื่อได้ไงอ่ะ
ทีนี้ผมไปก็ตอนนี้ต้องลงน้ำอย่างนี้ทุกคนนะ ลงน้ำคือลงน้ำไม่ต้องเท้าแตะมาเผื่อนะ แต่ว่าคือจะตามมันจริงไปหรือเปล่าวะ
ตามมันไหมหรือว่า ไม่เป็นไรเราไปส่งคนเราไม่ต้องกลัวแต่ มันอาจจะเป็นความหวังให้เราทีนึง มันอาจจะรู้จริงๆก็ได้ว่าน้องอยู่ไหนว่าน้องว่าแอบอยู่ไหน
ตอนนี้คือ คือตอนนี้คือเราผมหวังคือต้องการเจอตัวน้องเดี๋ยว หรือว่าจะยอมเสี่ยงเลยยอมเสี่ยงเลยปะ
ไป
คนจะยอมเสี่ยงเดินตามไปนะเพื่อ
ดีใจไหม
มันอาจจะจริงใจกับเราแล้วก็อาจจะช่วยเราได้ ไอ้ตัวประหลาดไปทางไหน มั่นใจใช่ไหมเล็ก
ไป แล้วน้องสองคนน้องกลัว มึงยังไม่หลอกกูใช่ไหม มึงรู้ใช่ไหมที่มึงหลอกมึงโดนอะไรมึงรู้ใช่ไหม
ตรงนี้เป็นดงกล้วยป่าเลย
เออ
หัวร้อนแบบเจ้าเล่ห์มากเลย
หัวเราะแบบเจ้าเล่ห์มากเลยอะ อะไร เด็กอยู่ไหน เอาเอา มึงหลอกกูเหรอ
อะไรวะเล็ก
อะไร เด็กอยู่ไหน
จะเอาไงวะ
เอาไปไหน
บอกให้ตามไปเหรอ
เด็กอยู่ไหน
มันหลอกเหรอ
มึงรอมึงตรงนะ เดี๋ยวตามมา
มึงแน่ใจใช่เปล่า
เออ
นี่มันลำธารมันเป็นสายน้ำนะคนนะ ตัวประหลาดมันไว้ใจได้ป่ะเล็ก
มึงให้ดีนะเว้ย
ใช่ป่าวะมันบอกว่าดงดงกล้วยอะไรของมันวะ
นำไปนำไป นำไป
ว่ามันเจ้าเล่ห์มันหลอกวะที่นี้
มึงคุยกับใครวะเนี่ย
มึงบ้าปะเนี่ยมึงพากูมาหาใครวะ กูมาหาตามหาน้องกู
มึงเจอเด็กไหมมึงเจอน้องต้นไม้ไหม
ข้างๆคือเป็นป่ารกทึบทุกคน
กูถาม
เฮ้ย
บ้าเนี่ย มันพูดคำเดิมมันมาบอกว่ามันเล่นกันเถอะ อยู่มันก็บ้าขึ้นมาเลย
ว่าไงดีวะเล็กมันแม่งมันหลอกกูเหรอ
เฮ้ย
หลอกกูเหรอ ทุกคนมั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 นแบบมันจะหลอกเรานะคนนะมันจะลวงเรานะทุกคนนะ
มันบ้าไปเลย
ระวัง ระวังระวังระวัง
โอ้ยไปเชื่อมันดีไหม
เชื่อมั้ยเมื่อกี้มันบอกว่ามีเด็กไปมามันหยุดเดินแล้วมันก็บอกว่าให้เราเดินไปก่อน นำทางเราดิจะให้เรานำทางเราได้ไง
มันล่อเราเข้าไปนี่หว่า มันล่อเราเข้าไปนี่หว่ายาย
เป็นกับดักเหรอ
มันล่อกูนี่หว่าเฮ้ย
เป็นตัวตัวอะไรกันแน่ไว้ห่าเนี่ย
ฮะ ลอกวะ
เอาไหมมันลอกกันเล็ก เล็ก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  ดูก่อนมัน
เฮ้ยเฮ้ย
ระวังเล็กระวังเล็กระวัง
ลอกวะ ลอกวะฮะลอกวะฮะ ลอกวะเด็กอยู่ไหน
เล็ก ถามดิเด็กอยู่ไหนจับหัวกดน้ำเลย
เด็กอยู่ไหน เด็กอยู่ไหนฮะเด็กอยู่ไหน เด็กอยู่ไหน เด็กอยู่ไหน
กดน้ำเลย
ฮะ กูถามว่าเด็กอยู่ไหน เด็กอยู่ไหน
ตอนนี้เด็กกำลังเอาหัวไปกดน้ำนะถาม
เฮ้ย บอกกู บอกกู
ขู่มันนะ
เด็กอยู่ไหน
ถามแล้วเด็กอยู่ไหนเข็นมันเข็นมัน
บอกกู บอกบอกบอก บอกกู
ระวังระวังระวัง
บอกกู ลงไป บอกกู มันอยู่ไหนเด็กอยู่ไหน ไม่บอกใช่ไหม
ยังไม่บอกใช่ไหมเล็ก เอาตัวมัดไว้วะมีเชือกป่ะ มันอาจจะรู้มันอาจจะรู้แล้วเด็กอยู่ไหน
ไม่บอกใช่ไหม ฮะ
ยอมบอกไหม
บอกใช่ไหม เด็กอยู่ไหน ใช่ไหมฮะ ฮะ ฮะ ลงมา
เฮ้ยระวัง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 ขึ้นมาเล็กหินขึ้นมาเล็กเอาหินขึ้นมาเล็ก เฮ้ยเล็กระวัง ระวังระวังระวัง มันยอมบอกยังยอมบอกยัง
ไม่บอกยัง
มันไม่ยอมบอกเหรอ
มึงยังบอกใช่ไหม มึงยังบอกใช่ไหมมึงยังบอกใช่ไหม
เฮ้ยฟังอย่าอย่าไปตีมันเยอะมันตาย
บอก
เฮ้ย เล็กๆได้ยินเสียงปืน ฝั่งนู้น
ไปไหน
ไม่รู้ที่เสียงปืนเมื่อกี้เสียงฝั่งนู้นนะมันกันยิงกันเล็กมันกันมีการยิงยิงอะไรกันสักอย่างในป่า ฝั่งนู้นมันมีเสียงปืนเล็กฝั่งนู้น เอาไงกับมันนะ ไม่บอกเหรอ
โยนไป เอาหินโยนใส่หัวมัน
จะตายปะเนี่ย
ไปเชื่อไม่ได้ตัวเนี้ย
ให้ตา ให้ตาโบกอย่างวะเฮีย
จะฆ่าก็ไม่อยากฆ่า
ทางตาโบกไงวะ
ไปเสียเวลาแล้ว
มันหลอกเราทุกคนนะมันหลอกเราติดกลับนะไอ้ห่าเนี่ย
ไป
มึงหลอกกูเลยนะไอ้ตัวประหลาด ดีกูไม่หลงกลมึงนะ ที่มันกอลัมน์เล็กมันพวกอันนี้กอลัมน์เนี่ยนิสัยพวกน่ะหลอกลวงคนอ่ะ
ไปฆ่ามันก็บุญแล้วเมื่อกี้ ผมก็ไม่อยากฆ่าใครนะ
เนี่ยกู ว่ามันแอบอยู่แถวนี้แน่กูว่าทุกคนผมเริ่มสงสัยว่าหมู่บ้านเนี่ยผมหมู่บ้านร้างหรือเปล่าวะ ผมว่านะ ตรงนี้หมู่บ้านร้างหรือเปล่าพี่
มันจะอยู่หมู่บ้านร้างเหรอไอ้ห่าเนี่ย
ผมว่าอยู่บ้านร้างเนี่ยมันอยู่แบบ มันใช้ภาพลวงตาหลอกกูเหรอเลย มึงหลอกกูนะไอตัวประหลาดมึงไม่มีวันได้ได้ดีได้ดีหรอก มึงไม่มีทางเกิดเป็นคนได้หรอก มึงทำนิสัยอย่างเงี้ย
หลอกคนไปทั่วเลยนะ
มันสะใจมากมันหลอกเขาได้เลย เมื่อกี้เหมือน โอ้โหมันกดน้ำอ่ะ มันหายใจออกยังไงวะ
ไม่รู้มันอยู่ในน้ำได้ไงวะ
มึงระวังตัวให้ดีนะ
ไม่เสียงอะไรจ้ะ
เนี่ยได้ยินเสียงปืนเหมือนเสียงปืนหรือว่าเสียงอะไรสับไม้สักอย่าง แต่ว่า
ไม่เห็นหรอ
ตอนนี้พวกกูอะตั้งแต่เข้ามาเจอคน เจอลุงคนนั้นที่เข้ามาปากทางแล้วเจอคนที่สร้างบ้านตอนนี้ไม่เจอใครสักคนแล้วก็มาเจอไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวประหลาดนั้นตัวเนี้ย ทำไงดีอะ
ปล่อยไป
ไม่อยากฆ่ามัน
ไปหาน้องดีกว่าไป
เราเดินตามน้ำฝั่งนี้ทางแต่กลับไปทางนั้นทนนะ เมื่อกี้เราเดิน ไปข้างบน เจอตัวประหลาดที่มันแบบว่า หลอกล่อเราตามมันไปแต่ว่าไม่เจอใครเลยทุกคนนะแล้วก็อยู่ๆบอกให้เราแบบเดินนำหน้ามัน มันบ้าทุกคนตอนนี้ก็เดินไปอีกทางหนึ่งเพื่อตามหาน้องต่อทุกคนนะตามน้ำไปเลยทุกคน ก็ไม่รู้ว่า จะเจอหรือไม่เจอเราขอเดินตามหาเต็มที่ก่อนทุกคน ตรงน้ำลึกก่อนเลย
ได้
ฮะ
เกิดบ้านหลังว่ะเนี่ย
บ้านร้าง คนเจอบ้านร้างหนึ่งหลังนะทุกคนเดินมาก็เจอบ้านร้างหนึ่งหลังนะพี่เจอไหม ทุกคนเจอไหม เป็นบ้านร้างทุกคน ซึ่งไม่รู้ว่ามันร้างนานมากน้อยแค่ไหนแล้วนะทุกคนนะ ลองดูมีร่องรอยการใช้แบบมาอยู่อาศัยเปล่า
เออมันล้างหมดเลยวะ
เล็กนี่เป็นเมืองร้างหมดเลยพวกกูมาเป็นภาพลวงตาบ่ที่เห็นอะ
เริ่มจะแปลกๆแล้วอะ
เป็นเมืองร้างเลยพี่
มันแบบเอาแบบพิศวงอะ มันดูรอบๆเป็นภูเขาอย่างนี้ ดูดิ
ทุกคนมันคืออะไรกันแน่วะ เข้ามาเจอแต่บ้านร้างอะทุกคน แล้วก็ไม่มีใครอยู่สักคนเลยตอนเนี้ย
นี่ถ้วยจานของเก่าเนี่ย
มีเหรอ มีพวกถ้วยชามของเก่าทุกคน
แล้วอุปกรณ์
เยอะ นี่มีพวกถ้วยชามของเก่าพี่เจอไหม
เสื้อผ้าเด็กเลยนะ ดู เฮ้ย มันล้างเหรอ
ถ้วยชามของเก่า มีเสื้อผ้าใครไม่รู้ทุกคนนะที่ทิ้งไว้ในบ้านหลังนี้ แล้วก็ไม่รู้ว่าเจ้าของแม่งไปไหนกันหมดตอนเนี้ย รอบๆมีแต่แบบภูเขาล้อมรอบเราตอนนี้เราไม่สามารถไปไหนได้
ได้ มึงหินรับมีดได้ดู
ไหน ชนเผ่าเหรอ
ไหน
มันเป็นหินลับมีดเก่าแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ
ใช่ เนี่ยรอยรับมีดเนี่ยเห็นมันเนี่ย เห็นไหมรอยรับมีดเนี่ยเรียบ
แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่เร็วๆนี้นะมันจะนานแล้ว
ๆนานแล้ว
ไม่เยอะเลย
นั่นมาทางหาน้องก่อนเลยเฮ้ยยังมีทางเดินไหมยัง
ไหน มึงแน่ใจเหรอ แต่แม่งมาเจอตัวประหลาดตัวแบบเมื่อกี้อีกฮะ
ลงไปไหม
เจอทางเดินเข้าไปตรงนี้นะไม่รู้เป็น ทางเข้าไปหมู่บ้านหรือว่าไปไหนหรือเปล่า ตอนนี้คือผมยังงงมากที่เราเจอ เป็นคนหรือเปล่า
ได้ เจอบ้านอีกแล้วอ่ะ
ใช่เหรอ ใช่ไหมวะ
บ้านใครวะไอ้
ทุกคน ข้างในเป็นบ้านใครใครทุกคน แล้วมันเงียบมากคุณผู้ชมมันแทบไม่มีเสียงคนพูดสักคนเลยทุกคน
ก้าวไปไหม
เฮ้ย ถ้าที่เดินมาบ้านแม่งเป็นสิบหลังนะเนี่ยแต่ว่าบ้านร้างเยอะมากกว่า เริ่มสงสัยว่าที่เป็นชุมชนเถื่อนหมดเลย ระวังระวังนะ ตอนนี้คือเท้าสองคนเราเปียกหมดแล้วทุกคนนะ เรากลัวกลัวแบบว่า ถ้า เราเกิดบาดแผลเราจะแย่ตอนนี้ หมู่บ้านร้างเหรอ มันเงียบจังวะ โอ้โหเลยเหรอ มีแค่น้ำไหลทุกคน ไป ไปไป
ไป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 
ไม่มีใครอยู่สักคนนะแต่ว่าไม่รู้ว่า เป็นบ้านใครกันผมก็ไม่กล้าเข้าเสี่ยงออกไปกลัวโดนกับดักสักอย่างนะทุกคนนะตอนไม่กล้าเสี่ยงนะเผื่อเป็นกับดักของพวกไอ้แบบวางแผนหรือเปล่าพวกพม่าอะไรกันเนาะ
ใช่
แบบว่าทำให้แบบว่าให้ให้ดูเหมือนบ้านสมบูรณ์แบบแต่ว่าจริงๆเป็นแผนลวงมันนะให้คนเข้าไปแล้วติดกับดักมันนะทุกคน ทุกคนตอนนี้เรา รู้สึกว่า เราเริ่มเหนื่อยแล้วคนนะเริ่มเหนื่อยแล้ว เริ่มคิดว่า เราควรจะหาตรงนี้ต่อไหม
เก็บไปไปก่อน เก็บไปไปก่อนเดี๋ยวไปหมด
มึงมีความหวังวะ
เดินกลับไปเดี๋ยวเพื่อเจอ เรามาถึงหมู่บ้านแต่ไม่เจอน้องกันก่อนนะ
ทุกคน เราเดินกลับไป
เจอตัวห่าก็ไม่รู้
ทางเดิมใช่ปะ แต่ว่าตอนนี้เราเจอสิ่งประหลาดเยอะมากทั้งคนตั้งแต่แรกคนสร้างบ้านแล้วก็ตัวประหลาดไอ้ไอ้ที่เป็นตาโบใช่ไหมพวกเขาตาโบมันโผล่อยู่นี่ไงวะ มันมันตามมามาเลยพยายามตามมาแกล้งมาบอก
มันมามาไงมันอยู่ไกลมากนะ
โอเคพี่ผมขอประหยัดแบตเตอรี่ไว้ก่อนนะเพอแบงค์มีแต่ว่ากลัวจะไม่พอเพราะต้องเดินกลับอีกไกลนะ แล้วขอประหยัดแบตเพราะโทรศัพท์สองเครื่องอ่ะมันต้องใช้แบตเยอะพอสมควรนะ โอเคพี่ เดี๋ยวถ้ายังไงจะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้ถือว่าเรา fail เหมือนเดิมเรายังไม่เจอน้องทุกคนนะ เราต้องรีบตามหาก่อนทุกคนแต่ถ้ายังไงจะรีบอัปเดตให้พี่ทุกคนได้ดูนะทุกคนนะว่าจะ เจออะไรกันต่อหรือว่าจะเจอน้องไม่เจอเงี้ยจะอัปเดตให้ไวที่สุดทุกคนโอเคผมขอเลยขอ ปิดคลิปตรงนี้ไว้ตรงนี้แค่นี้ก่อนแล้วก็พบกันคลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับผม